อืม อือหือ
โหเล่นซะหอบเลยนะคะเนี่ย
นะครับผมใครหอบแม่หรือเรา
หนู โหแม่ก็ยังแรงเหลืออีก 3-4 เพลงก็ยังได้แต่หนูอะ
โอ้โห
ต้องให้ปิงช่วย
นะครับผม เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆ
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวมีหนึ่งบทเพลง ที่น้องอยากจะมอบให้กับทุกท่านที่มาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้พูดอะไรสักนิดหนึ่งลูกนะครับ
ค่ะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะพี่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทั่วประเทศที่น่ารักมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ที่โทรมาหางานกับคุณครูนิวเยอะมากนะคะ
อืม
ก็ขอสัญญานะคะว่าถ้าว่างแล้วมีโอกาสนะคะก็จะไปพบกับพ่อพ่อแม่แม่ทางภาคต่างๆนะคะภาคอีสานด้วยก็โทรมาเยอะนะคะ แต่ยังไม่มีจังหวะได้ไปนะคะขอบคุณทั่วประเทศเลยนะคะขอบคุณที่ดูอยู่เมืองนอกด้วย
ครับ
เยอะมากๆนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วมาไม่ได้ไม่สะดวกนะคะเพราะอยู่ค่อนข้าง่ไกลหนูขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านจริงๆ
อืม ใช ครับผม
เป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่ถ้าหนูจะมีคนรู้จักขนาดนี้นะคะโดยที่ไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากพ่อพ่อแม่แฟนเพลงนะคะเพลงสุดท้ายนี้ของค่ำคืนนี้นะคะหนูขอขอบคุณด้วยบทเพลงนี้เลยจ้า
ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แฟนเพลงที่อยู่ทั่วประเทศนะคะพิมพ์ชื่อจังหวัดให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ หนูจะได้ขอบคุณทุกจังหวัดเลยจ้า ขอบคุณ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง หนูแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล หนูขอ ฝากน้ำต้นข้าวเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ที่พิมพ์จังหวัดเข้ามาในสื่อโซเชียลนะคะ มีทั่วจังหวัดเลย ขอ อยู่ คู่ แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ทางบ้านมากๆนะคะที่พิมพ์ชื่อจังหวัดที่อยู่มาให้หนูขอบคุณค่ะ ทำให้หนูรู้ว่ามีแฟนเพลงทั่วประเทศเลยนะคะ ขอ อยู่ คู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลงจากใจน้องต้นข้าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ปิงเดี๋ยวหนูขอขอบคุณหน่อยนะคะ
ครับผม เชิญเลยลูก
สักลูก ขอบคุณค่ะ เวทีเครื่องเสียงสุดยอดพี่พลมิวสิกกาญจนบุรีจ้าเสียงปรบมือด้วยจ้า
ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะที่งานครั้งคราใดหาพี่พลไปนะจ๊ะ
นี
ห่นูขอบคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสขอบคุณคณะกรรมการที่หาหนูมานะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่าน
นี
พี่ปิงด้ว่ยคารามายกาญจนบุรีจ้า
ครับผม
พรุ่งนี้ถ้าใครว่างอย่าลืมไปพบหนูที่ราชภัฏนะจ๊ะไปรอฟังเพลงพี่จ๋านะไว้
9โมงเช้า 9 โมงเช้าเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้ หนูและวงคารามายแล้วก็พี่ปิงด้วย ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี
สวัสดีครับ มีความสุขมากๆครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคน
กลับบ้านปลอดภัยนะจ๊ะ
กลับบ้านปลอดภัยลูก
เดินทางดีๆค่ะเดินไปแล้วระวังสะดุดหิน
ขอบคุณครับขอบคุณที่มาร่วมบุญกันเดี๋ยวก็สนุกกันต่อกับคารมายสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับผม นะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มาร่วมบุญกันขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไม่ไปไหนก็เข้าวัดของพวกเรานะครับว่าหวังว่านะครับผมโอกาสหน้าฟ้าใหม่เรา